สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาประเด็นการตอบข้อหารือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติเงื่อนไข และวิธีการจ่ายเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่เราเรียกกันว่าเงินโบนัสเนี่ยนะครับ ซึ่งเขามีข้อกำหนดหลักเกณฑ์ว่าในการจัดทำข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย จะต้องมีการตั้งงบประมาณในเรื่องของงบเพื่อการพัฒนาหรืองบลงทุนเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละ10ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ทีนี้ประเด็นข้อสงสัยก็คือว่าเมื่อมีการตั้งงบประมาณไว้ไม่น้อยกว่าร้อยละ10นะครับเป็นงบเพื่อการลงทุนเนี่ย เมื่อสิ้นปีงบประมาณจะต้องมีการดำเนินงานหรือมีผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ร้อยละ10ตรงนี้เนี่ย หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็คือตั้งงบประมาณเอาไว้ และสิ้นปีงบประมาณต้องทำได้ตามนั้นด้วยหรือเปล่า ซึ่งสำนักงานกท.และกอบต.เนี่ยเขามีความเห็นว่า ตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไข และวิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ หรือประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไข ในเรื่องของเงินรางวัลประจำปีเนี่ยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็ปรากฏตามหนังสือสำนักงานกจกท.และกอบต.ด่วนที่สุดที่ว27 ลงวันที่ 29 ธันวาคม 2559 และบัญชีสรุปแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และวิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ หรือเงินรางวัลประจำปีลำดับที่ 15 ในประเด็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยจะต้องมีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละ10ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ขอรับการประเมิน หากข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายตอนที่เสนอเพื่อขอรับการประเมินเนี่ยเป็นไปตามเงื่อนไข และต่อมามีการโอนหรือเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนเมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยทำให้มีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนไม่ถึงร้อยละ10ให้ถือว่าท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขาดคุณสมบัติในการจ่ายเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษอันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี ซึ่งการกำหนดหลักการดังกล่าวเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อต้องการให้ท้องถิ่นเนี่ยตั้งงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นลำดับแรก โดยเมื่อมีการตั้งงบประมาณไว้แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมีการดำเนินงานและมีการเบิกจ่ายงบประมาณตามลำดับจึงจะก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยสรุปแล้วเมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยนะครับ จึงให้พิจารณาจากข้อเท็จจริงนะครับว่าท้องถิ่นมีการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีรายจ่ายเพื่อการพัฒนาหรืองบลงทุนเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละ 10และได้มีการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมที่ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีเอาไว้เนี่ยจริง ก็อาจถือว่า มีคุณสมบัติตามข้อ 4 วงเล็บ 1 วงเล็บ 1.1 และวงเล็บ 3 แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วจากประเด็นข้อสงสัยที่ว่าตั้งงบประมาณเอาไว้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 10ต้องเบิกจ่ายงบประมาณตามนั้นหรือไม่ นะครับถ้า เป็นไปตามข้อมูลคำชี้แจงตรงนี้นะครับก็คือจะต้องเบิกจ่ายตามที่เราตั้งงบประมาณเอาไว้นะครับเพราะว่า วัตถุประสงค์ในการให้ตั้งงบประมาณตรงนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายเพื่อต้องการให้ท้องถิ่นตั้งงบประมาณเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการพัฒนาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนเป็นลำดับแรก นะครับเมื่อมีการตั้งงบประมาณแล้วเนี่ยก็ควรจะมีการดำเนินงานและมีการเบิกจ่ายงบประมาณตามลำดับ นะครับจึงจะก่อให้เกิดกับประชาชนอย่างแท้จริงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นหนังสือตอบข้อหารือของสำนักงานกทกอบต ที่ว3107นะครับลงวันที่29กันยายน2565นะครับ